สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องมาดามบูดีเคคือเก่าจ้ะ เลิกงานแล้วพี่น้อง เลิกงานแล้วเข้าป่า หลังจากบ่ได้เข้าป่ามาเป็นเดือนเนาะพี่น้อง ลูกชายบ่สำบาย ไปเตะฟุตบอลเส้นเส้นเอ็นขาดทั้งสองข้างนะพี่น้อง อันเข่าเฝือก เข่าเฝือกแล้วก็นั่งรถเข็น เป็นห่วงลูกจ้ะพี่น้องเลยบ่ได้เข้าป่าหาอัน หาเบิ่งผักเบิ่งหญ้าเนาะ มื้อนี้อันไคแน่แล้วเพราะว่า อ่า แฟนเพิ่น เพิ่นเลิกงานไวพี่น้อง เพิ่นเลิกงานไวมื้อนี้บอกเพิ่น บอกเพิ่นคุยกับเพิ่นว่ามื้อนี้อันสิเข้าป่าเด้อบ่มีคลิป บ่มีคลิปลง เอาคลิปอันนั้นอันนี้ลงเฮ็ดกับข้าวแหน่เข้าครัวแหน่ อันไป เอฟ ซี ข่อยเพิ่นบ่ค่อยมักเพิ่น เอฟ ซี ข่อยเพิ่นมักเก็บผักเก็บหญ้าเนาะจ้ะเนาะก็เลยคุยกับเพิ่นเพิ่นก็เลยว่าเออโอเคไปซะสิอันสิกลับบ้านเร็วสิมาเบิ่งลูกให้ว่าซั่นดอก ลูกก็ใหญ่แล้วล่ะพี่น้องเป็นบ่าวแล้วล่ะเฒ่าแล้วล่ะลูกก็ได้แต่ว่า แต่ว่าก็ยังห่วงอยู่เนาะพี่น้อง แต่ว่าก็ยังห่วงอยู่นะข่อยสิพาพี่พาน้องไปเก็บอันผักตั๊กแตนเด้อมื้อนี้ เบิ่งมันสิมีอันให้เก็บบ่พี่น้อง โอ้ยป่ามาหกแท้มาข่อยสิกลับกล้องให้เจ้าเบิ่ง ป่าข่อยสิพาพวกเจ้าลุยไป นี่จ้ะพี่น้องเบิ่ง ป่าข่อยสิพาพวกเจ้าลุยไป โอ้หกคักพี่น้อง โอ้ยมีแต่ป่าหญ้าโอ้ยอันนี้ก็หนามเด้อนี่นี่ หนาม ไปไป ไปจ้ะพี่น้อง โอ้ สิมีผักมีหญ้าให้ข่อยเก็บบ่ เปิดอันเนินผักเสียน ผักเสียนเฒ่าหมดละพี่น้องเฮ้ยผักเสียนเฒ่าเบิดละ เสียงนก ป๊าดอันนี้ อัน ผักบุ้งฝรั่งพี่น้องอื้อผักบุ้งฝรั่งเบิ่ง อันนี้เด้อยามเขาเป็นใบเป็นอิหยังป๊าดพี่น้องคือหลายแท้ ป๊าดพี่น้องเบิ่งแหน่ เขาบ่ได้เข้าป่าเป็นเดือน หลายคักขนาดเลย นี่ เบิ่ง อันนี้เด้อจ้ะพี่น้องผักบุ้งฝรั่งยามเพิ่นอัน เฒ่าแก่เนาะ นี่ล่ะสิเป็นจั่งซี้ล่ะเพิ่นสิกินเป็นลำๆมาจ้ะ แม่นบ่ผักบุ้งฝรั่งบ่แม่นแม่นบ่ ข่อย เอิ้นผิดบ่ ผักบุ้งเปรี้ยวนะพี่น้องมันเปรี้ยว ตอนแรกข่อยกินบ่เป็นเด้ พอแต่ได้กินไปว่าอ้าวคือแซ่บว่าซั่นดอกโอ้ยติดใจพี่น้อง มันเขาเปรี้ยวอร่อยเปรี้ยวอร่อยมากเลยจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ย ลมแรงลมแรง ไปจ้ะไปพี่น้อง ไปเบิ่งอัน ผักตั๊กแตนเฮามื้อนี้สิมีบ่ข่อยสิจำทางได้บ่พี่น้องมันรกแหม มันหก ไปกันจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องผักตั๊กแตน บ่คือหลายคือบ่คือบ่หลายซ้ำปีที่แล้วพี่น้อง ปีที่แล้วมาอุ้ยเป็นดงเลย อันนี้เกิดกระหล่อมกระแหลมพี่น้องพอได้กินอยู่จ้ะ เก็บเลยจ้ะเก็บเก็บ ถุงมือก็บ่ได้เอามาพี่น้องลืม พอได้เก็บพอได้กินอยู่พี่น้อง โอ้ย อัน เก็บตอนนั้น บ่พอกันกินพี่น้อง อัน เก็บเอาไปวัดเนาะจ้ะเนาะ บ่คู่กันกิน มีแต่อัน เขาเจ้าว่าแซ่บแซ่บจ้ะแต่ว่ามันแซ่บอีหลีพี่น้อง เพิ่นว่าอันรสชาติมันคล้ายๆอัน ถั่วพูว่าซั่น แต่ว่าข้อยว่ามันแซ่บกว่าถั่วพู มัน รสอันถั่วพูมันสิออกแบบ เซ็งๆแหน่จักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ แต่อันนี้เพิ่นแบบ กินแล้วมีความสุขนะพี่น้อง รสชาติเพิ่นกินแล้วมีความสุข กินแล้วแบบ ไม่ มันบ่เซ็งอ่ะพี่น้อง เพราะว่ามันแซ่บอ่ะ อันนี้มันกำลังขึ้นเนาะ อันนี้ข่อย โอ้ย ปีที่แล้วข่อย ยื้อเอาเด้อพี่น้อง ปีที่แล้วมันขึ้นสูงเนาะข่อยยื้อเอา โอ้ยโชคดีพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นมาแป้นเอิดเติดข่อยก็สิว่าสิบ่มี แป้นเอิดเติดเลยเลี้ยวเข้ามา ว่าแต่สิบ่มีให้เก็บพี่น้องเอ้ย โชคดีโชคดี มันข่อยสิเก็บกองไว้นี่ซะก่อน แล้วก็จังมาอัน ใส่ถุงเอาทีหลังเขาบ่ได้เอากระตามาเด้อมื้อนี้เพราะว่า เลิกงานเนาะพี่น้องเลิกงานข่อยเอากระเป๋าเป้มา อัน ป่านี่ผักมีสีใบหลายหลายเด้อพี่น้อง ดอกไม้ก็หลายหลาย อัน ซัมเมอร์มันก็ดีอย่าง เสียอย่างพี่น้องข่อย แต่ว่าสำหรับข่อยนี่ ข่อยไอ้มักฮ้อน มักฮ้อนมักอิหยังอยู่พี่น้องแต่ว่าข่อยข่อยแพ้ เกสรดอกไม้แหม ข่อยแพ้เกสรดอกไม้ยามอัน เนี่ยแฮงลมลมแบบนี้เกสรดอกไม้มันพัดโอ้ยแฮงคักแม่นแพ้อันอันนี้เด้อข่อยแฮงแพ้คักพี่น้องอัน ดอกฟันสิงโตน่ะ ที่เกสรมันน่ะนะดอกเหลืองๆมัน ดอกเหลืองๆก็แพ้อยู่แต่ว่าบ่บ่แพ้คักซ้ำมัน ดอกที่ว่ามันเป็น ปุยฝ้ายเนาะที่ว่ามันเป็นเป็นเป็นฝุ่นน่ะพี่น้องอันนั้นโอ้ยข่อยแพ้คักขนาดเลย โอ้ยฟ้าวเก็บ โชคดีโชคดีมีให้เก็บพี่น้องเอ้ย โอ้ยขอโทษขออภัยเด้อหมุนกล้องแฮง หมุนกล้องวืดบาดนึง เพราะว่า ย่าน น้ำ น้ำมันก็ขึ้นมาแซมกันจ้ะ ซ้ำกันเอาโลด เป็นเอ่อ เอ่ออีหยังเพิ่นเอิ้นอีหยังทางนี้เพิ่นเอิ้น kirsebær บ่บ่โอ้บ่แม่น เอ่อบ่ blåbær หรืออีหยังนี่ล่ะ มันนั่น มันกินได้อยู่พี่น้องหน่วยมัน แต่ว่าต้นมันสิเป็นหนามจ้ะ ปีที่แล้วหลายหลายเด้อพี่น้อง มาเก็บกับหมู่ หมู่ก็ลาวเอาว่าซั่น แต่ก็บ่เบิด ข่อยก็เอาไปว่าซั่นหลาย ปีที่แล้วข่อยมาเก็บอยู่สามเที่ยวพี่น้อง เอฟ ซี ข่อยมักมักตัว เอฟ ซี ข่อยมัก อันเบิ่งแล้วข่อยเก็บผักอันตั๊กแตน ปีที่แล้วข่อยมาเก็บอยู่นี่ล่ะข่อยมาเก็บสามเที่ยวพุ่นเด้อพี่น้องโอ้ยอันนี้เที่ยวเดียวก็สิบ่พอกิน โอ้ยข่อยอยากหัวขวนเด้ อันก้มเก็บจนว่าเจ็บแอวปีที่แล้วย่างเก็บเอาได้พี่น้องยื้อเอา ปีที่แล้วยื้อเอาเพราะว่า เอ่อ มันสูงเนาะ โอ้ยปีนี้กำลังขึ้นพี่น้อง ขึ้นอันเห็นบ่หญ้าเลยสิท่วม ขึ้นแข่งกับหญ้า หญ้าก็เลยสิท่วมเอา เพิ่นขายอันเป็นกระถางนะพี่น้องเพิ่นก็ ผู้ใดอยากซื้อเอาไปปลูกอะซื้อจ้ะ มันเป็นไม้ประดับเนาะจ้ะเนาะ มันเป็นไม้ประดับ ดอกมันก็กินได้เด้อพี่น้อง ทางโรงหลอกโรงแรมเพิ่นสิเอาอัน ยอดอ่อนๆมันน่ะนะ เอาไปอัน ประดับจานได้อพี่น้อง ขึ้นโต๊ะประดับจาน อัน ค่อนข้างสิแพงเด้อพี่น้อง ข่อย ข่อยไปเห็นในร้านอาหาร ข่อยไปเห็นนั่น ในโรงแรม เพิ่นเอาจัด จานจัดอีหยังจังซี้ เขาเจ้าพากันเอิ้นหญ้า ตั๊กแตนข่อยไปเห็นในโรงแรม อันเจ็ดดาว เพิ่นเอาไปประดับอัน จาน อาหารแต่งซะอย่างงามพี่น้องข่อยบ่กล้าเอิ้นหญ้าตั๊กแตนเลยพี่น้องเขาต้องเอิ้นผักตั๊กแตน ดอกเขาก็กินได้พี่น้อง ดอกเขาก็กินได้จ้ะ เนี่ยยอดเขา แล้วก็เขาก็เอาไปขายอ่ะพี่น้อง ที่เขาเอาไปขายในกระถางอ่ะพี่น้อง กระถางละห้าสิบโครนนะคะกระถางกันกระถางหนึ่งก็สามร้อยบาทบ้านเฮาแหละพี่น้อง เบิ่งนะพี่น้องมันกำลังขึ้น มันกำลังขึ้นแซมกันกับหญ้าเนาะ อันผักตั๊กแตนกับหญ้ากะพอดีกันจ้ะพี่น้อง มันผัดกันมีน้ำพร้อมถุงมือเขาก็ได้เอามาไหม เก็บอัน เก็บบ่แซ่บเลยพี่น้อง <laughs> ย่านน้ำปักมือ เนี่ยแผลนี่เกี่ยว แผลนี่อันเนี่ยก็บ่ทันได้หายอยู่พี่น้อง น้ำเปาะน้ำเกาะ เข้าปางสิล่ะ อืม ก็ยังโชคดีอยู่บ่เสียเที่ยว มีให้เก็บ ย่างเข้ามาเป็นเออเติดเอ้า คือเป็นแนวนี้ว่าซั่น บัดแนวอื่นหกอือตื้ออยู่ บัดนั้นผักตั๊กแตนเงียบมิดซีรีขอก็ โอ้ยย่าน ย่านย่านมาเสียเที่ยวว่าซั่นวันหนึ่งหันนี่โอ้ย เก็บไปนำกันพี่น้อง ผักตั๊กแตนข้อยสิเก็บไปหลายๆในมื้อนี้เพราะว่า เพราะว่านี่มันไกลเด้อพี่น้อง เพราะว่าต้อง เอ่อข้าม ข้ามสะพานมาจ้ะ ต้องข้ามสะพานมาเก็บเด้อพี่น้อง เพราะว่า เอ่อ ถ้าเกิดว่ามาเฮ็ดงานจั่งซี้เราก็ออกจาก ออกจากที่ทำงานแล้วก็ ขับรถเข้าป่าเลยจั่งซี้บ่ต้องข้ามสะพานนะพี่น้อง แต่ถ้าเกิดว่ากลับไปบ้านแล้ว กลับมาใหม่อีก ต้องขับรถข้ามสะพานไกลแน่จ้ะพี่น้อง นี่ล่ะก็เลยว่าสิเก็บ ไปหลายๆแหน่จักหน่อย เสียไปใส่อัน ถุงกระดาษไว้ เอาไว้ เอาไว้ก็เอาไว้มุมมืดเด้อพี่น้องมันจั่งสิบ่เฒ่า เอ้ยมีห่างๆพี่น้องเอ้ย เก็บบ่เก็บบ่แซ่บเลย แต่ว่าก็สร้าง เก็บบ่แซ่บก็ขอให้กินแซ่บนี่ล่ะ ข้อย เสียไปตำ โอ้ยเสียไปตำบักแครอท กิน โอ้ยพี่น้องเอ้ย กองไว้จักหน่อยโอ้ย ปวดแอวล่ะโอ้ยแดดส่องพี่น้อง แดดส่องแดดส่อง อืม บ่ได้เข้าป่าเป็นเดือนพี่น้อง ห่วงลูก บางเทื่อแม่กลับบ้านไปจั่งซี้ก็ มื้อวานพี่น้อง กลับบ้านไปนางพัดว่าแม่ วันนี้ยังไม่ได้กินยาเลยว่าซั่น เอาคือวาจั่งซั้นล่ะลูกคือบ่กินตามมันที่หมอสั่ง ข้อยเฮ็ดยาตกข้อยเก็บบ่ได้ว่าซั่นโอ้ยแม่ น้ำตาสิไหล พี่น้องเอ้ย ถามว่าเพิ่นเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเองกินได้บ่ยามเพิ่นอยู่บ้านเฮ็ดได้อยู่จ้ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นสิเก็บล้างบ่ได้จ้ะเฮ็ดได้อยู่ เพราะว่าอันกับข้าวอะแม่ก็เตรียมไว้ให้เพิ่นก็เอามาอุ่นจังซี่น่ะพี่น้องเข้าใจบ่เอามาอุ่นบัดนี้อั่นคันเพิ่นสิล้างจงล้างจานจั่งซี้เพิ่นล้างบ่ได้จ้ะพี่น้องเพราะว่าซิงค์ล้างจานมันสูงเนาะจ้ะเนาะนี่ล่ะเรื่องของเรื่องเรื่องที่ว่าเป็นหยังอั่นมาดามบ่ได้เข้าป่าเป็นเดือนห่วงลูกจ้ะพี่น้อง โอ้ย ลูกใหญ่ลูกเฒ่าก็ห่วงอยู่หั่นล่ะห่วงย้าน คิดไปทั่วทีปพี่น้องเฮ็ดงานกะเฮ็ดงานกะเฮ็ดบ่ม่วนดอกห่วงลูก <laughs> ย้านลูกตกรถเข็นขึ้นบ่ได้ <laughs> คิดไปทั่วทีป <laughs> อัน อันพ่อเพิ่นก็ซื้อซื้อถุงอันใส่โทรศัพท์มือถือเด้ว่า อันให้แขวนคอไว้นะพี่น้อง <laughs> ให้แขวนคอไว้เนาะแบบจั่งใดล่ะ มันก็สิลำบากแหน่จักหน่อยพี่น้องเพราะว่าพิการใหม่เนาะคนบ่เคยพิการจั่งซี้แหมเพิ่งจะเริ่มพิการนี่น่ะ <laughs> เพิ่งจะเริ่มพิการเพิ่งจะเริ่มเอ่อนั่งรถเข็นจั่งซี้นะแต่ว่านั่ง แต่ว่านั่งรถเข็นอย่างอยู่ <laughs> จั่งซี้หมอครับหมอเพิ่นก็ไอ้ training หมอเพิ่นก็อันนี้ให้อยู่ดอกฝึกให้น่ะพี่น้อง หมอหมอเพิ่นก็ฝึกให้อยู่ว่าเอ่อถอยหน้าถอยหลังไปหน้าเดินหน้าเดินหลังสิกะหมอเพิ่นก็เอ่อเพิ่นก็ training อยู่ก่อนที่เพิ่นสิได้ย้ายมาอยู่บ้านเนาะแต่ถ้าเกิดว่าลูกชายข่อยเพิ่นอยู่ผู้เดียว ไม่มีคนดูแลจั่งซี้น่ะ เพิ่นก็สิให้อยู่โรงพยาบาลนะพี่น้อง แต่นี้เขาเห็นว่าเออลูกชายเนี่ยอยู่กับพ่อกับแม่เขาก็เลยให้กลับบ้านจ้ะพี่น้อง เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูงมาก เขาจะ โอ้ย พี่น้องเอ้ยคันหายใจเองได้อีหยังได้นี่ เขาเจ้าบ่ให้นอนเด้อโรงพยาบาลอยู่อันต่างประเทศนี่ ค่าใช้จ่ายมันสูงพี่น้องผัวข่อยเพิ่นก็สูนว่าซั่นเพิ่นก็ว่าอันเฮ็ดงานจ่ายภาษีตั้งบักหลาย อันลูกลูกเป็นส่ำนี่สิให้อยู่โรงพยาบาลก็บ่ให้อยู่จั่งซี้น่ะ พี่น้อง อยู่โรงพยาบาลบ่ได้ดอกมันแพง มีข่อย <laughs> มีอยู่เที่ยหนึ่งข่อยติดอันโคเนาะข่อยติดโคข่อยข่อยขอหมอข่อยบอกว่าอั่นให้ข่อยนอนโรงพยาบาลได้บ่หมอบอกว่าบ่ว่าซั่น ข่อยว่าข่อยก็เฮ็ดงานเสียภาษีได้ว่าซั่นเป็นหยังข่อยขอนอนโรงพยาบาลบ่ได้เพิ่นว่ามันแพงว่าซั่นเอ่อคืนหนึ่งก็ตกอันคืนหนึ่งก็ตกอัน หกพันโคนเพิ่นว่าเนาะหมอเพิ่นก็ชี้แจงให้ข่อยข่อยก็ข่อยก็เข้าใจอยู่แต่ว่าข่อยก็ดื้อนะพี่น้องเพราะว่าข่อยว่าข่อยแบบคือเวลาเราเวลาเราป่วยอยู่ต่างประเทศนะพี่น้องเวลาเราป่วยอยู่ต่างประเทศเนี่ยเอ่อมันมันว้าเหวมันเหงาเพราะว่ายิ่งเราติดโควิดเนาะมันบ่มีผู้ใดมาเบิ่งเฮาเลยเด้พี่น้องไม่มีใครมาดูแลเราเลยนะมีแต่ผัวผู้เดียวมีแต่ผัวผู้เดียวผัวข้อยก็สุดยอดอีหลีเด้อพี่น้องเมียติดโควิดนะโอ้ยนอนกอดหมอบอกว่าให้แยกห้องบ่ข้อยบ่แยก <laughs> ยามข้อยติดผัวก็ติด <laughs> ข้อยละคิดอยากหัวยามข้อยเป็นโควิดยามใดผัวข้อยเป็นยามนั้น <laughs> เรานอนกอดเราบ่ไปไสพี่น้องบ่เราว่าบ่บ่ไปไสติดนำกันเป็นนำกันนี่ล่ะเราว่าอืมนั่นแหละเป็นนำกันบ่ได้เฒ่าผู้ใดสิมาเบิ่งข่อยอืมนั่นแหละผู้ใดสิมาเบิ่งข่อยคันแต่ว่าแต่ว่าจังว่าแหละอันยามผัวข่อยเป็นเพิ่นเป็นบ่แฮงพี่น้องเขาเป็นเขาเป็นบ่หนักคือข่อย <laughs> ข่อยนี่แม่งเกือบสิไปพร้อมน้าค่อมตัวข่อยติดรุ่นแรกและรุ่นน้าค่อมบ่เคยลืมจักเทื่ออันน้าค่อมไปแล้วข่อยนอนผงาบผงาบอยู่สี่มือข่อยก็ตีงคิงบ่ได้พี่น้อง <laughs> หั่นล่ะสิบอกให้ยามข่อยเป็นนี่เป็นอีหยังก็แล้วแต่ข่อยเป็นหนักแฮงอย่าว่าแต่อันโคเลยบ่โคข่อยก็เป็นหนักโอ้ยเก็บอันผักตั๊กแตนเก็บไปเก็บมาไปเป็นโคละบัดนี้เอา <laughs> ไปทั่วทีบละข่อย <laughs> โอ้ยจังแม่นโอ้ยมันมาขึ้นแบบนี้เนาะขึ้นแบบนี้ข้อยก็ปวดแอวแล้วบัดนี้เก็บเก็บมันบ่ได้ขึ้นสูงๆโอ้ยปีที่แล้วพี่น้องเอ้ยข้อยข้อยยืนเก็บเอาป๊าดเบิ่งแหน่อันดงดงผักบุ้งฝรั่งพุ่นที่เห็นอยู่ต่อหน้าน่ะใช่หมดเลยนะคะพี่น้องค่ะแม่นเบิดเลยจ้ะยอดเขาก็ไม่ใหญ่เหมือนปีที่แล้วนะพี่น้องยอดเพิ่นก็บ่ใหญ่ยอดเพิ่นบ่ตรงคือปีที่แล้วจ้ะพี่น้องโอ้ยคันยอดใหญ่ยอดตรงมันมันค่อยสิเอาไปเบิดนี่เบิ่งแหน่หอบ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 นี่หลายเด้อแต่ว่ายอดมันบ่ตรงข่อยเลยมันเลยมันเลยน้อยมันเลยดูน้อย โอ้ย เห็นบ้านพี่น้อยแล้วข้อยสะออน งามคักงามแน่ แต่จั่งว่าแล้วมันติดถนนเนาะ มันติดถนนข้อยก็บ่เก็บกินคือกันเด้อพี่น้อง <laughs> คันแม่นถึงแม้ถึงแม้มันจะไกลไกลถนนแต่คนพาหมาเดินข้อยก็บ่ไปเก็บเด้อพี่น้อง ข้อยขี้เดียดหมา อันนี้นะอันป่าป่าฮ้างสิเอิ้นว่าป่าฮ้างก็ได้เนาะ คนเข้าบ่ถึงดอกพี่น้องเขาคนเข้าบ่ถึงกับหมาเข้าบ่ถึงจ้ะพี่น้องค่ะคนเข้าถึงหมามันก็เข้าถึงเพราะว่าคนมันมากับหมา อืมกำลังขึ้น กำลังขึ้นก็มี สิได้เก็บหลายเที่ยวอยู่เด้อนี่พี่น้องเพราะว่า เขากำลังขึ้นเนาะ เขากำลังขึ้นจ้ะพี่น้องสิได้เก็บสิได้มาเก็บ อีกอยู่จักเที่ยว มันบ่ทันได้ใหญ่ เนี่ยยอดเขาบ่ค่อยตรงเลยพี่น้อง ยอดเขาไม่ตรงเลย อันนี้มันเป็นอันธรรมชาตินะพี่น้องนี่มันธรรมชาติ โอ้ยตอนที่ไปเก็บล็อตแรกนะอันข้อยไปเก็บอันอยู่แถววัดเด้อพี่น้อง ไปเก็บอยู่แถววัดเนาะ อัน เขาเจ้าพาไป ไปเก็บ เก็บมากบ่ได้เอามากินบ้านดอกพี่น้อง เอาไปกินอยู่วัดเบิด คนนั้นก็แซ่บคนนี้ก็แซ่บ บ่ได้เอามากินบ้านซ้ำ อืม ฮอดแต่บ่พอกันกระตาบักใหญ่เด้อพี่น้อง กระตาบักใหญ่ข้อยเก็บ บ่คู่กันเอาไปเอาไปวัด โอ้ยคนละนอนคิดฮอดผักตั๊กแตน ยามมัน กินโอ้ยกล้อง ยามกินตำแครอท ยาม กินป่นกินแจ่วจั่งซี้พี่น้องโอ้ยคิดฮอด บ่ได้ บ่ได้มาเก็บ เก็บตอนนั้นก็บ่คู่กันกิน ก็เลยบ่ได้เอามา อืม งามคักพี่น้องเอ้ย